เอาละครับในพอดแคสต์ episode นี้นะครับผมจะมาพูดถึงในหัวข้อที่ชื่อว่าเด็กนิติปีหนึ่งนะครับจะต้องมีการเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับก็เนื่องจากในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ นิติรามอย่างที่เรารู้ว่าก็น่าจะอ่าเป็นช่วงเปิดเทอมนะครับของเด็กนิติปีหนึ่งนะครับโดยเฉพาะคนที่เรียนนิติรามกันนะครับนี้ผมก็เลยว่าเอองั้นก็มาทำพอดแคสต์ episode นี้เลยแล้วกันนะครับเผื่อใครที่กำลังอยู่ในช่วง เรียนอยู่ช่วงเปิดเทอมอยู่หรือว่าใครที่เพิ่งสมัครเรียนไปแล้วก็อยู่ช่วงเปิดเทอมเนี่ยนะครับจะได้รู้ว่าเฮ้ยเด็กนิติปีหนึ่งเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับหรือว่าถ้าใครที่ ย้อนมาฟังนะครับในภายหลังนะครับสมมุติว่าผ่านช่วงเปิดเทอมไปแล้วอาจจะเป็นปีหน้านะครับหรือว่าเทอมหน้าอะไรเงี้ยนะครับก็จะได้ รู้วิธีการเตรียมตัวในการเรียนคณะนิติศาสตร์ได้นั่นเองนะครับก็ทุกอย่างนะครับในพอดแคสต์ episode นี้มาจากประสบการณ์ของผมนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะสามารถช่วยให้คนที่กำลังคิดที่จะมาเรียนคณะนิติศาสตร์เนี่ยสามารถเตรียมตัวในการเรียนได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้การเรียนของทุกคนเนี่ย มีเป็นขั้นเป็นตอนได้มากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละข้อแล้วกันนะครับอย่างแรกนะครับเด็กนิตินะครับสิ่งแรกที่ต้องเตรียมคืออะไรครับนะถ้าพูดถึงสิ่งที่แบบเบสิกที่สุดคืออะไรก็คือเตรียมไปสมัครเรียนนั่นเองนะครับซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนก็ถ้าใครฟังอยู่เนี่ยก็เชื่อว่าก็น่าจะสมัครเรียนกันแล้วนะครับหรือถ้าใครที่ยังไม่ได้อยู่ในช่วงสมัครเรียนนะครับก็สิ่งแรกที่เราต้องดูเลยคือเราต้องดูช่วงนะครับว่ามหาลัยนะครับถ้าใครจะเรียนนิติรามอย่างเงี้ยดูช่วงว่ามหาลัยเนี่ยเปิดรับสมัครนะครับในช่วงไหนนะครับแล้วเราก็ไปสมัครนะครับให้ในช่วงนั้นนะครับซึ่งถ้าใครจะมาสมัครเรียนที่มหาลัยรามคำแหงเนี่ยนะครับ ก็จะ อ่ามอรามเนี่ยก็จะมีการรับสมัครหลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าการไปสมัครเองนะครับที่มหาลัยนะครับซึ่งก็ต้องดูช่วงไว้นะเขาจะมีอ่าสมมุติถ้าไปสมัครอ่าที่มหาลัยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีอยู่สองช่วงนะครับก็คือจะมีช่วงอ่า ประมาณแบบต้นเดือนกับปลายเดือนอะไรเงี้ยทุกคนก็ลองดูได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าช่วงในการรับสมัครเนี่ยก็จะเป็นช่วงเนี่ยเดือนมิถุนายนนะครับอันนี้คือจะเป็นในส่วนของเทอมหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะเพราะว่าบางปีอาจจะไม่ได้ตรงกันขนาดนี้นะครับก็ต้องดูเป็นอ่าเทอมๆไปนะครับ วิธีการนะครับถ้าจะไปดูว่าเฮ้ยมอรามเปิดรับสมัครช่วงไหนนะครับก็พิมพ์ค้นหาเข้าไปใน Google ได้เลยนะครับพิมพ์ค้นหาไปว่าปฏิทินมอรามก็ได้นะครับปีล่าสุดนะซึ่งถ้าทุกคนค้นหาไปใน Google เนี่ยนะครับเขาก็จะขึ้นเว็บไซต์ของมอรามมาเลยนะครับแล้วเราก็สามารถไปโหลดปฏิทินมอรามมาดูได้ในปฏิทินเนี่ยก็จะมีบอกไว้หมดเลยนะครับตั้งแต่วันรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตวันรับสมัครทางที่มหาลัยนะครับ เวลาในการบรรยายนะครับวันปิดเทอมนะครับวันสอบอะไรเงี้ยวันซ่อมนะครับเขาก็จะมีเขียนไว้ในปฏิทินตรงนั้นหมดเลยนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งแรกนะครับที่เราต้องไปดูก่อนเลยก็คือเรื่องของการสมัครเรียนนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครเรียนมหาลัยอื่นอ่ะก็อันนี้ก็ต้องดูเงื่อนไขการสอบเข้าของแต่ละมหาลัยไปนะครับถ้าใครเรียนรามเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ามอรามไม่ได้มีการสอบเข้านะครับเพราะฉะนั้น ดูแค่วันสมัครแล้วก็เตรียมวุฒิมาให้ดีนะครับวุฒิมหกนะครับหรือว่าเทียบเท่านั่นเองนะครับหรือว่าไปดูเงื่อนไขได้ใครอาจจะมาสมัคร พี ดี กี หรืออะไรนะครับก็ตามแต่นะครับพิมพ์เข้าไปใน Google แล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์รามได้เลยนะครับซึ่งถ้าเป็นมหาลัยอื่นอย่างที่ผมบอกนะครับก็ต้องดูตามเงื่อนไขของแต่ละมหาลัยไปนะครับทุกคนก็ลองไปดูได้นะครับว่าเฮ้ยถ้าจะไปสมัครมหาลัยนู้นมหาลัยนี้นะครับเขามีเงื่อนไขในการสมัครยังไงบ้างนะครับมีเงื่อนไขในการสอบเข้ายังไงบ้างนะครับใครจบมหกมานะครับแล้วต้องการจะไปสอบมหาลัยสอบตรงหรือว่ายื่นคะแนนอะไรก็ตามแต่นะครับไปดูให้ดีนะครับว่ามหาลัยที่ตัวเองต้องการที่จะเข้าเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามธรรมศาสตร์จุฬานะครับหรือว่ามเชียงใหม่อะไรเงี้ยนะครับลองไปดูนะครับตามที่ตัวเองต้องการที่จะเข้าเรียนแล้วกันนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะเน้นไปที่การเรียนที่มหาลัยรามคำแหงนะครับอ่ะต่อมานะครับอย่างที่สองนะครับที่เราจะต้องเตรียมตัวนะครับต่อมาหลังจากที่เราสมัครเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือเราต้องมาดูว่าวิชาที่เราลงทะเบียนเรียนไปเนี่ยมีวิชาอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่วันที่เราไปสมัครเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ทางมหาลัยเขาก็มักจะให้เราลงทะเบียนเรียนไปเลยในวันนั้นนะครับซึ่งบางทีเนี่ยส่วนใหญ่ที่มหาลัยเขากำหนดไว้ให้ก็จะเป็นพวกวิชาพื้นฐานนะครับกับวิชากฎหมายสัก หนึ่งถึงสอง วิชาหรืออาจจะ สองถึงสาม วิชาประมาณนี้นะครับ นั่นแหละเราสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราดูว่าไอ้วิชาที่เราลงทะเบียนเรียนไปเนี่ยนะครับมีวิชาอะไรบ้างนะและเราก็ต้องไปซื้อหนังสือนะครับของทางมหาลัยในวิชานั้นมาดูนั่นเองนะครับ ลงทะเบียนเรียนวิชาอะไรไปแล้วบ้างนะครับเอาวิชาที่ตัวเองลงทะเบียนเรียนเนี่ยนะครับมาดูนะครับแล้วซื้อหนังสือนะครับของวิชาที่ตัวเองลงทะเบียนเรียนให้ครบนะครับ อ่ะสมมุติว่าเราลงทะเบียนเรียนไปทั้งหมดอ่าเจ็ดวิชานะครับก็ไปดูหนังสือที่สำนักพิมพ์ของมหาลัยนะครับว่าเจ็ดวิชานั้นมีวิชาอะไรบ้างและมีหนังสือกี่เล่มนะครับก็ไปซื้อหนังสือของทางมหาลัยมาให้หมดนั่นเองนะครับนี่คือขั้นตอนที่สองนะซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงการลงทะเบียนเรียนนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เลือกวิชาที่ลงทะเบียนเรียนนะครับบางคนอยากรู้ว่าเฮ้ย ลงทะเบียนเรียนปีหนึ่งเนี่ยลงทะเบียนเรียนวิชาอะไรดีนะครับซึ่งผมก็จะแนะนำว่าช่วงปีหนึ่งนะครับถ้าไม่ได้มีการเทียบโอนพวกวิชาพื้นฐานมานะครับผมแนะนำว่าให้ลงวิชากฎหมายสักสองวิชาก็ได้นะครับจะเป็นกฎหมายมหาชนกับกฎหมายเอกชนและที่เหลือก็เป็นวิชาพื้นฐานไปให้เต็มหน่วยกิตก็ได้นะครับวิชาพื้นฐานก็แล้วแต่ทุกคนเลยดูว่ามหาลัยเขาให้ลงวิชาอะไรบ้างก็ลงพวกวิชาพื้นฐานไปนะครับนี่คือคำแนะนำของผมแล้วกันนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องดูควบคู่กันไปก็คือดูวันสอบนะครับวิธีการดูวันสอบนะครับก็คือดูในมลสามสิบนะครับเป็นหลักเนาะพิมพ์เข้าไปใน Google นะครับว่ามลสามสิบนะครับเข้าไปดูในรายวิชาที่เราจะลงทะเบียนเรียนนะครับว่ามีวิชาอะไรบ้างนะครับแล้วเข้าไปดูรหัสวิชาแล้วเข้าไปดูตรงมลสามสิบเขาจะมีเขียนว่าสอบในช่วงวันไหนนะครับดูให้วิชาที่เราลงทะเบียนเรียนในแต่ละวิชาเนี่ยวันสอบไม่ตรงกันนะครับแค่นั้นพอนะผมขอแค่วันสอบไม่ตรงกันถ้าวันสอบติดกันอันนี้ได้นะนะครับสมมุติว่าสอบวันที่หกกับวันที่เจ็ดนะครับอันนี้ได้อ่าแต่ถ้ามีสองวิชาที่ต้องมาสอบวันเดียวกันอันเนี้ยไม่เอานะครับโอเคไหมนั้นดูแค่นี้พอถ้าเกิดมีวิชาไหนที่มันวันเดียวกัน ให้เลื่อนสักวิชาใดวิชาหนึ่งออกไปแล้ววิชาอื่นมาลงแทนนะครับแบบนี้เป็นต้นนะนี่คือคำแนะนำในเรื่องของการลงทะเบียนเรียนแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้ที่ผมบอกไปก็คือซื้อหนังสือของทางมหาลัยมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะครับนี่คือขั้นตอนที่สองต่อมาขั้นตอนที่สามนะครับคือเรื่องของการดูตารางเรียนของเรา ไปดูตารางบรรยายนะครับของแต่ละวิชานะครับว่าแต่ละวิชาที่เราลงทะเบียนเรียนไปเนี่ยบรรยายในช่วงไหนบ้างเอามาจัดเป็นตารางเรียนนะครับของเราให้เรียบร้อยนะครับอารมณ์เหมือนแบบตารางเรียนสมัยมัธยมเลยนะครับมาจัดเรียบร้อยว่า จันทร์ถึงศุกร์อะไรเงี้ยเราอ่ามีตารางบรรยายนะครับในช่วงไหนบ้างอ่ามีถ้าเป็นวิชากฎหมายก็จะมีสอง section นะครับสอง section นั้นมีบรรยายใน section แต่ละ section เนี่ยในช่วงเวลาไหนวันไหนนะครับเอามาใส่เป็นตารางเอามาจัดเป็นตารางนะครับให้เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดมี section ไหนที่มันชนกันสมมุติเวลาบรรยายมันชนกันในสองวิชานะครับก็ให้เลือกวิชาใดวิชาหนึ่งนะครับเป็นวิชาหลักในการเรียนแบบนี้เป็นต้นก็ได้นะครับส่วนวิชาอื่นให้เรามาเรียนย้อนหลังแทนแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือเอาง่ายๆขั้นตอนนี้คือเรื่องของการจัดตารางเรียนของเราให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทำต่อมาก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ยไปดูพวกข้อสอบเก่านะครับข้อสอบเก่าของวิชาที่เราลงไปเรียนไปทั้งหมดนะครับถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำว่าให้ไปซื้อพวกชีทแดงนะครับหน้ามหาลัยไว้ก็ได้นะครับที่เป็นข้อสอบเก่าบวกธงคำตอบอะไรเงี้ยนะครับสามารถซื้อไว้ได้เนาะหรือถ้าใครที่บอกว่าเอ้ยไม่อยากซื้อสามารถไปดูที่เว็บไซต์ของทางมหาลัยได้รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนอาจารย์เขาจะอัปโหลดพวกธงคำตอบนะครับรวมถึงข้อสอบเก่าไว้ในเว็บไซต์ให้แล้วนะครับก็สามารถใช้รหัสนักศึกษาของตัวเองเนี่ยในการเข้าไปล็อกอินแล้วก็เข้าไปดูพวกข้อสอบเก่าพร้อมธงคำตอบในนั้นได้นะครับอันนี้ให้ทุกคนเตรียมไว้นะครับในทุกๆวิชาที่ตัวเองลงทะเบียนเรียนนะครับเพราะข้อสอบเก่าเนี่ยสำคัญต่อการดูมาตราสำคัญแล้วก็สำคัญในการฝึกทำข้อสอบในช่วงใกล้สอบนั่นเองนะครับมีผลมากๆเลยนะที่ทำให้เราสอบผ่านในแต่ละวิชาได้เนาะอ่ะนะครับพอจบในเรื่องของข้อสอบเก่าในเรื่องของการวางตารางในการบรรยายเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือคือทุกคนก็วางแผนการหนังสือให้เรียบร้อยนะครับวางแผนการท่องตัวบทกฎหมายนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็ วางแผนในการฝึกทำข้อสอบเก่าในช่วงหนึ่งเดือนก่อนสอบให้เรียบร้อยนะครับแค่นั้นเลยนะครับซึ่งวิธีการวางแผนการหนังสือนะครับวางแผนการ ท่องตัวบทนะครับวางแผนการฝึกทำข้อสอบเก่าอะไรพวกนี้ผมเคยทำไว้แล้วนะครับทุกคนสามารถเข้าไปดูตรงหน้าช่องได้นะครับชื่อคลิปว่าวิธีการวางแผนการเรียนนิติรามนะครับเข้าไปวางแผนนะครับตามนั้นได้เลยนะหรือว่าทุกคนจะซื้อหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งไปก็ได้นะครับหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเป็นยังไงนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในใต้ description ได้นะครับจะเป็นหนังสือที่เป็นคอร์สออนไลน์หนังสือเป็น คิว อาร์ Code Book นะครับแล้วก็จะถอดทุกอย่างมาจากประสบการณ์ของผมทั้งหมดนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนการเรียนรวมถึงวิธีคิดในการเรียนแล้วก็ การสร้างวินัยในการเรียนคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เราเรียนจบได้ได้คะแนนสูงๆได้นะครับอยู่ในหนังสือเล่มนี้หมดเลยนะครับหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับถอดทุกอย่างจากประสบการณ์ของผมที่เรียนจบที่รามนะครับได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับใส่ไปนั้นให้หมดแล้วทุกคนอ่านทำตามเข้าไปเรียนในหนังสือแล้วทำตามนะครับแค่นั้นอย่างเดียวพอนะครับอ่ะก็อันนี้คือจะซื้อหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งไปใช้ในการวางแผนก็ได้เช่นเดียวกันเนาะอ่ะทีนี้ต่อมาเมื่อเราวางแผนทุกอย่างนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือทำตามนั้นแหละนะครับก็มีอยู่แค่นั้นจริงๆนะก็ทำตามนั้นทำตามแผนตัวเองให้ได้นะครับมีวินัยในการตามแผนนะครับคำว่าวินัยคือทุกคนต้องทำตามนั้นอะแบบสม่ำเสมอในทุกๆวันนะครับยันถึงวันสอบนะพอสอบเสร็จก็จะหลุดวินัยไม่ได้นะสอบเสร็จก็ต้องดูทำวนลูปแบบเดิมในเทอมต่อไปต่อแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งวินัยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการเรียนกฎหมายเลยก็ว่าได้นะครับหลายคนตกม้าตายตรงนี้จริงๆนะครับวางแผนดีนะครับทุกอย่างดีตั้งเป้าหมายดีเตรียมตัวอะไรดีแต่ว่า ไม่สามารถอ่านหนังสือทุกวันได้สม่ำเสมอไม่สามารถเข้าเรียนทุกวันได้สม่ำเสมอไม่สามารถทำตามแผนที่ตัวเองวางไว้ได้อย่างสม่ำเสมอนะครับสุดท้ายก็จะจบเช่นเดียวกันเนาะอ่ะอันนี้ก็จะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันง่ายๆนะครับก็ลองไปทำตามดูนะครับนี่คือคำแนะนำของผมนะครับสู่รุ่นน้องละกันนะครับที่เรียนคณะนิติศาสตร์นะเป็นคำแนะนำว่าเด็กนิติปีหนึ่งนะครับหรือที่เพิ่งเข้าจะมาสมัครคณะนิติศาสตร์เนี่ยจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนั่นเองนะครับ อ่ะก็สุดท้ายนะครับฝากไว้นิดนึงนะครับขอขายของนิดนึงนะครับก็คือถ้าใครที่เรียนคณะนิติศาสตร์นะครับก็ สามารถที่จะ ดูสินค้าของทาง Tiger Rabbit Law ไปได้นะครับซึ่งสินค้าทั้งหมดสามารถเข้าไปดูได้ใน Shopee นะครับใน Line แอดนะครับใน TikTok นะครับ หรือว่าเข้ามาดูในเพจ Facebook ก็ได้นะครับสินค้าทุกชิ้นนะครับออกแบบมาเพื่อ support ให้กับเด็กนิติทุกอย่างอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งที่ผมพูดถึงไปเนาะ หรืออ่านหนังสือเล่มนี้นะครับทุกคนสามารถซื้อแบบเป็นเล่มได้หรือว่าแบบเป็น อีบุ๊กก็ได้นะครับเข้าไปดูรายละเอียดได้เนาะแล้วก็มีอย่างนึงคือ planner สำนักเรียนกฎหมายนะครับ planner ตัวนี้ก็เอาไปใช้ในการบันทึกความคืบหน้าในการเรียนนั่นเองนะครับตั้งแต่เรื่องการตั้งเป้าหมายจัดตารางเรียนอะไรทุกอย่างนะครับก็จะอยู่ใน planner ตัวนี้หมดเลยทุกคนใช้ planner ตัวนี้ในการเอามาจดบันทึกในทุกๆวันใช้เวลากับมันวันละ สามถึงห้า นาทีในการเอามาติ๊กทุกวันว่าตัวเองได้ทำตามที่ตัวเองกำหนดไว้แล้วหรือยังนะครับ นี่คือ planner สำนักกฎหมายนะครับซึ่งจริงๆรายละเอียด planner ก็ยังมีมากกว่านี้เยอะนะ planner จะเป็นรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับเป็น อีบุ๊ก อย่างเดียวนะแต่ว่ามาใน อีบุ๊ก เนี่ยก็จะมีการฝัง hyperlink ไปสามารถเอาไปใช้จดใน iPad หรือว่าแท็บเล็ตได้นะครับหรือถ้าใครที่ไม่มี iPad หรือแท็บเล็ตสามารถเอาไปปริ้นเป็นรูปเล่มแล้วก็เอาเข้าเล่มเอาไว้จดแบบ manual ได้ใช้ปากกาจดอะไรปกติแบบนี้ได้เลยนะครับเอาไปปริ้นกี่รอบก็ได้ผมแนะนำว่าปริ้นสักเทอมละเล่มก็ได้เทอมเทอมนึงก็ปริ้นมาเล่มนึงแล้วก็วางตารางเรียนทุกอย่างพอหมดเทอมปุ๊บก็มันก็ใช้จบแล้วใช่ไหมก็เทอมต่อไปก็ปริ้นมาใช้ใหม่แบบนี้เป็นต้นนะครับใช้ได้ยันเรียนจบแล้วก็ ไปทุกคนสมมุติไปเรียนเนต่ออย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าพื้นฐานในเรื่องของการเรียนเนมันก็คือ การเรียนปริญญาตรีนี่แหละมันใช้มันคือพื้นฐานเดียวกันนะครับอ่ะอันนี้คือ planner สำหรับนักเรียนกฎหมายเนาะรวมถึงสินค้าอื่นพวกคอร์สติวกฎหมายต่างๆนะครับเป็นคอร์สติวตลอดชีพนะครับแล้วก็เป็นคอร์สติวที่เน้นความเข้าใจนะครับอ่าเมื่อมีกฎหมายอะไรอัปเดตนะครับผมก็เมื่อมีกฎหมายแก้ไขนะครับผมก็จะอัปเดตเข้าไปในคอร์สนี้ให้ตลอดนั่นเองนะครับซึ่งคอร์สนี้ก็จะเป็นมีไล่เรียงวิชาไปทุกคนสามารถไปดูได้ว่า ตอนนี้มีวิชาอะไรแล้วบ้างนะครับณปัจจุบันนะณตอนที่ผมพูดในคลิปนี้แล้วกันนะครับก็คือตอนนี้มีวิชากฎหมายมหาชนนะครับกฎหมายอาญาสองนะครับแล้วก็กฎหมายหนี้นะครับซึ่งในอนาคตก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมก็กะจะทำให้มันครบทุกวิชาอยู่แล้วในการเอามา support ให้กับเด็กนิตินั่นเองนะครับคอร์สติวนี้คือเป็นอย่างที่ผมบอกมันเป็นคอร์สติวตลอดชีพเพราะฉะนั้นทุกคนซื้อไปอ่ะมันคุ้มอยู่แล้วแม้ว่าจะสอบผ่านวิชานี้ไปแล้วก็เอาไว้ใช้ในการทบทวนได้ตลอดอ่ะมีกฎหมายแก้ผมก็อัปเดตให้อีกนะครับซึ่งก็ถือว่าแบบคุ้มมากๆแล้วกันมีเอกสารประกอบการเรียนอะไรให้ในคอร์สหมดเลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นคอร์สติวกฎหมายนะครับก็ดูรายละเอียดนะครับในใต้ description ได้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นพวกชีตสรุปกฎหมายต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นพวกไฟล์เอกสารประกอบการเรียนกฎหมายรวมถึงชีตสรุปกฎหมายตัวนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันก็สามารถดูได้ใครที่ชอบเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เอาไว้เปิดอ่านได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะดูได้หรือว่าปริ้นมาเข้าเล่มก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟล์เอกสารประกอบการเรียนรวมถึงชีตสรุปในแต่ละวิชาต่างๆก็เข้าไปดูได้ว่าตอนนี้มีวิชาอะไรแล้วบ้างนะครับเข้าไปเลือกสั่งซื้อแล้วก็เลือกที่จะ เลือกดูได้นะครับในใต้ description สี่ช่องทางอย่างที่บอกนะครับ Line แอดนะครับเพจ Facebook นะครับอ่า Shopee หรือว่า TikTok นะครับแต่ถ้าใครที่ซื้อพวกไฟล์ พี ดี เอฟ ต่างๆนะครับแล้วอยากได้ไฟล์ทันทีผมแนะนำว่าให้มาสั่งใน Line แอดนะครับเพราะทุกคนสั่งปุ๊บทุกคนก็จะได้ไฟล์ทันทีหรือว่าถ้าใครที่ต้องการคอร์สติวอะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่าให้มาสั่งที่ Line แอดเพราะว่าทุกคนจะได้ เข้าคอร์สติวทันทีนะครับก็คือแบบพอสมัครเสร็จปุ๊บชำระเงินเรียบร้อยก็สามารถเข้าเรียนได้เลยทันทีนะไม่ต้องรอเอกสารไปส่งที่บ้านนะครับแล้วทุกคนไปสั่งใน Shopee หรือว่าใน TikTok ก็ต้องรอเอกสารไปส่งก่อนนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำในเรื่องของการสั่งซื้อประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะนะครับก็สุดท้ายนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ